ตอนนี้นะครับรถไฟขบวน ด่วนที่ 84 นะครับ ตรังกรุงเทพนะครับ วันนี้ บรรยากาศนะครับมีพายุฝนฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ที่อำเภอบ้านโป่งราชบุรีเนี่ยฝนตกตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับจนถึงเวลานี้ยังไม่หยุดเลยนะครับ ก็เลยทำให้ขบวน รถต่างๆนะฮะอาจจะมีล่าช้าไปบ้างนะครับ ที่เพื่อนๆ FC เห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือขบวนด่วน 84 นะครับ ตรังกรุงเทพนะครับ กำลังจะ ลอดสะพานเกือกม้ามานะครับ นี่นะครับด่วน 84 ตรังกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ 4125 นี่นะครับด่วน 84 นะครับตรังกรุงเทพ ผ่านสะพานยกระดับไปแล้วนะครับ มุ่งหน้า นครปฐม